One, two, three, four.
I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you. ปั่นจนหัวใจระเบิดหมุนหมุนวนไปวนรักในหัวจนฉันตะเลิด Heavy rotation. Happy Happy Birthday ทำได้แล้วแผนการเพื่อเธอวันเกิด เป็นวันที่แสนดี จดจำวันนี้ให้ขึ้นใจ เธอเห็นไหมเพื่อนๆมากมายมาร้องเพลง Happy Birthday.
เพนกวินเพนกวินสวัสดีค่ะ ไข่มุก BNK48 ค่ะ เนื่องในวันนี้นะคะ ก็ตรงกับวันที่ 27 สิงหาคมค่ะ ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของไข่มุกเอง แล้วก็มีแฟนคลับอวยพรเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไข่มุกก็ขอขอบคุณทุกๆคำอวยพรนะคะ แล้วก็ขอให้แฟนคลับทุกคน แล้วก็ทุกๆคนที่อยู่รอบข้างไข่มุกนะคะ มีรอยยิ้ม มีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ มาเป็นเพนกวินที่แข็งแรงของไข่มุกนะคะ Love you.
Shake that left, tap, shake that left, tap it, girl. Bring it back and drop it, girl. I wanna see you pop it, girl. Don't stop, just drop it, girl. You got a booty on your back, real fat.
말해봐 다 어서 다 'Cause I'm not shy. Not shy, not me. 넌 잘 못 느꼈다. Not shy, not shy, not me. Give me da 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 da. Not shy, not me. 넌 잘 못 느꼈다. Not shy, not shy, not me. 너를 원해 뭐 어때? 'Cause I'm not shy. 후회하기 싫으니까.